สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเล่น Scary Teacher ทรีดี แกล้งคุณครูที่แสนน่ากลัวกัน วงเล็บนะ ชีวิตจริงอย่าแกล้งคุณครูนะครับ ไม่ดีนะเด็กๆ
คุณครูประจำชั้นของเรา มิสที เป็นครูที่ evil มาก นักเรียนทุกคนกลัวความโมโหร้ายของมิสที และกลัวการลงโทษจากเธอ
ภารกิจที่หนึ่ง ตามหากับดักหนูไปวางบนโต๊ะให้หนีบครูซะเลย
<sighs> Oh, what a pleasant day it is.
เราต้องตามเข้าไปอย่าให้คุณครูเห็นเรา เราต้องทำให้สำเร็จ เฮ้ย ประตูดัง ได้ยินไหมเนี่ย ในตู้เสื้อผ้านั้นมีอะไรต้องอยู่ในนี้แน่เลยนะ มิสทีไปห้องอื่นพอดี เอาไปวางไว้ดักเธอเลย ฮิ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 เสร็จเราแน่
Today's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be? Ah! My hand! My hand! Oh, it hurts so bad! <laughs>
ภารกิจต่อไปเอาเกลือมาใส่ลงในอาหารเช้าของคุณครูให้เค็มไปเลย
I'm definitely the best chef in the world!
เฮ้ย มือจุ่มในชาม เค็มแย่เลย นี่มันเราเป็นนักเรียนหรือโจรเนี่ย
ดูแล้วเรื่องนี้เราจะเป็นเด็กเลวมากกว่าเด็กดีนะเนี่ย ไม่เอาเยี่ยงอย่างนะเด็กๆ นี่ไงเกลือจัดไปเลย รีบมากินข้าวเช้าซะดีๆ
Oh, yummy, yummy, yummy. Ugh. It tastes so bad.
ไปทำให้ทีวีของเธอดูไม่ได้ เธอจะได้อดดูรายการผีช่วงบ่ายวันนี้ซะ
<laughs> This will always be my favorite show. Oh!
What? Hey! What's happening? What?
อันนี้น่าจะหลอนสุดในเกมแหละ แล้วนี่เราต้องไปตรงไหนยังไงเกมไม่มีบอกใบ้เลยนะเนี่ย ต้องหาเอาเองสินะ เอาชิบหายครูออกมาพอดี ผิดจังหวะ
I will hang you by your tail, you rat!
ตา ครูเริ่มหลอนแล้ว ไม่รู้ครูอยู่ห้องไหน แต่ฉันต้องไปห้องไหน จะเจอกันไหมเนี่ย เอา เฮ้ย ครูเดินอยู่ทางระเบียงชั้นสองแล้ว ใกล้ๆนี้เอง เฮ้ย เฮ้ย เอาไงดี จะเข้ามาในนี้ไหมเนี่ย จะออกไปตรงไหนดีนะ เย้ เสียงอยู่ใกล้มากเลย ตายแล้ว อ้าวโชคดีห้องนี้ไม่ได้ล็อกแล้วห้องนี้แน่เลย เฮ้ยทำไมมันไม่มีทีวี ทีวีอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยหนอคุณครูอยู่ในสวนโอกาสดีแบบนี้ไม่มีอีกแล้วแต่หาไม่เจอ โอ้มา แล้วกลับมาแล้วตายละสิรีบเลย เฮ้ยนี่มันห้องอะไรเนี่ยโรคจิตนี่นะ กลัว เฮ้ยเธอขึ้นมาแล้ว เฮ้ยจะตาไวไปไหนเนี่ย
I will punish you, you little rascal!
เอาติดติดเอาติดไปไม่ได้ สวย
I will punish you, you little rascal!
ว้ายไม่ใช่เกมผีแต่ทำไมมันหลอนอย่างนี้ ทีวีเครื่องนี้มันอยู่ห้องไหนกันแน่นี่ไปมาเกือบทุกห้องแล้วนะ เอาแฉลงตีเลยได้ไหมเนี่ย สวยแล้ว
What are you doing in my house, you little brat?
เรียบร้อยเรา การบุกรุกเข้าบ้านคนอื่นผิดกฎหมายได้เด็กๆไม่เอาเยี่ยงอย่างครับ